สวัสดีค่ะพี่น้อง ตอนนี้อยู่ที่ครัวหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ป๊าด เพีย สุดยอดเลย วันนี้แม่แตนทำแกงหน่อไม้นะคะ กินไปหนู กินแล้วเหรอ เพราะว่าตอนนี้ไม่มีใครอยู่ครัวเลย พ่อแม่เฮ็ดกับข้าวแล้วแล้วแม่กะ ไปเฝ้าห่านผ้าค่ะ เพราะว่าทำหลายหน้าที่นะคะ ตอนนี้หกโมงเย็นแล้วป๊าด ใส่ฮอตเฮ็ด เลิศมากเลย ฮาร์ดแม่ใส่เฮ็ดพร้อมนะ พี่กินหรือยัง
กำลังกำลังจะลงมือค่ะอยากลองไหม
ฮะ จะมองมาจากไหน
ไม่ได้ถามน้องหนูคือไม่ได้ยินเสียงน้องแนนป่ะ
หนูอันนั้น หนูนอนหน่อย
นอน
หนูเลยนอนโยนทั้งรถหัวกันลงมา
แต่ปกติมาเนี่ยขอได้ยินเสียงน้องแนนก่อนหมู
<laughs> เอิกอากแล้วตีปกติมา
แม่จะบอง
ไม่ค่ะเอาเลย มันกินแค่นี้แหละ โอ้ ตักแกงหน่อไม้เน้นๆ
ถ้ามาแล้วต้องได้ยินเสียงน้องแนน
โอ้ พี่น้อง แกงหน่อไม้จ้า ยั่วๆไปเลย แกงหน่อไม้มีเห็ดด้วย ปิดฝาก่อน เชีย เห็ดดอกจุ่มๆอ่ะ เลิศมาก แล้วเราก็จะเอาข้าว ข้าวอยู่ทางนี้ ว้าว ดูข้าวก่อนนะครับ แกงหน่อไม้ใส่เห็ดเลิศแห้งล่ะ บ่พลาดติ โอ้ โอ้ยฮ้อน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  <laughs> เรียบร้อย ไป
สวัสดี สวัสดีค่ะ
<laughs> อ้าว พี่หนามาเต้นด้วยล่ะ
แต่หนูเปรียบกูได้หนูแบบ
<laughs> ไปค่ะพี่น้อง กินบัดนี้ เลิศบอ วันนี้เราทำการแสดงอยู่ที่พระประแดงอาเขตนะคะ สภาพท้องฟ้าปลอดโปร่งเด้อพี่น้องเด้อ บรรยากาศดีนะคะ ตอนนี้หลังเวทีก็เตรียมความพร้อมแล้วพอกันเมื่อแรงพี่น้องเริ่มทำการแสดงประมาณ สามทุ่มเป็นต้น เอ้ยไม่ใช่สามทุ่มสิหนึ่งทุ่มเป็นต้นไป นะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งหน้าฮ้านเป็นจั่งใด สถานที่กว้างขวางมาก สถานที่หม่องนี้คือมาทุกปีแล้วก็เป็นสถานที่ที่เฮาคุ้นเคยยะแกงหน่อไม้ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว วันนี้มีไลฟ์สดกลุ่มปิดนะคะ อยู่ที่ อี พี ที่ ยี่สิบเก้า ทีมไหลเอเย่นเซ็กโซโฟนค่ะพี่น้อง สถานที่กว้างขวางแห้งกว้างบอเนี่ย ทุกระบบพร้อมแล้วนะคะ เริ่มทำการแสดงหนึ่งทุ่มเป็นต้นไปนะคะ มาให้กำลังใจเด้อพี่น้องเด้อ